สวัสดีค่ะพี่ๆกับสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะ สี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ น้องปล่อยให้สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการด้วยนะคะพี่ๆนะ ส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการด้วยนะคะ ชอบสนใจองค์ไหนยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ เริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆรายการแรกนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่สองค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อไปค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกค่ะพี่ๆสองสี่เจ็ดแปดค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดค่ะ ถัดไปค่ะรายการที่สามค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อมุมค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อมุมค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ทุนนิธิปราสาทขันธคุณค่ะพี่ๆนะ ทุนนิธิปราสาทขันธคุณค่ะ วัดปราสาทเยอะเหนือค่ะพี่ๆนะ วัดปราสาทเยอะเหนือค่ะ อายุ แปดสิบเก้า ปีค่ะพี่ๆนะ อายุ แปดสิบเก้า ปีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆนะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ อายุ แปดสิบเก้า ปีนะคะพี่ๆนะ ทุนนิธิปราสาทขันธคุณค่ะ วัดปราสาทเยอะเหนือค่ะ หลวงพ่อมุมค่ะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อมุมค่ะเลี่ยมกรอบให้อย่างดีค่ะพี่ๆเนาะ รายการนี้เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะพี่ๆเนาะ ไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะ พระครูมหาวงศ์ค่ะพี่ๆนะ หรือหลวงพ่อเล็กค่ะพี่ๆเนาะ หรือหลวงพ่อเล็กนะคะ สมณะค่ะพี่ๆสองสี่เก้าห้าค่ะพี่ๆเนาะ พศสองสี่เก้าห้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระครูมหาวงศ์ค่ะ หรือหลวงพ่อเล็กค่ะพี่ๆนะ พศสองสี่เก้าห้าค่ะพี่ๆนะ สองสี่เก้าห้านะคะ ถัดไปค่ะพี่ๆเนาะ รายการถัดไปค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆเนาะ รายการที่ห้านะคะ ไปกันต่อรายการที่หกค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่หกค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่หกนะคะ ไปกันต่อรายการที่เจ็ดเลยค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่เจ็ดค่ะ ไปกันต่อรายการที่แปดค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่เก้าค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่เก้านะคะพี่ๆไปกันต่อรายการที่สิบเลยค่ะพี่ๆไปกันต่อรายการที่สิบค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบสองค่ะ พระสมเด็จรายการที่สิบสองนะคะ สิบสามค่ะพี่ๆรายการพระสมเด็จรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆนะพระสมเด็จรายการสุดท้ายค่ะด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเดิมค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สิบห้าค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ฐานค่ะ ถัดไปรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่สิบหกค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินจอบเล็กค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบเจ็ดค่ะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดค่ะ พุทธยี่สิบห้าศตวรรษค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ไปกันต่อรายการที่สิบเก้าค่ะหลวงพ่อคูณค่ะพี่พี่นะหลวงพ่อคูณค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่พี่นะจังหวัดนครราชสีมาค่ะรุ่นสร้างบารมีค่ะพี่พี่นะรุ่นสร้างบารมีค่ะสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะหลวงพ่อคูณค่ะ ถัดไปค่ะรายการที่ยี่สิบค่ะพี่พี่นะถัดไปรายการที่ยี่สิบค่ะหลวงพ่อเพชรค่ะพี่พี่นะหลวงพ่อเพชรค่ะวัดอัมพวันค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เกาะพะงันค่ะพี่ๆนะ เกาะพะงันค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อเงิน สองห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อจงค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อจงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อจงค่ะ ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นเหรียญเหนือดวงค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่พระมหาศิลาค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงปู่พระมหาศิลาค่ะ อายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ สวนส่งเจแปะค่ะพี่ๆอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ หลวงปู่พระมหาศิลาค่ะพี่ๆนะเหรียญเหนือดวงค่ะ ถัดไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ดุลค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆนะสองห้าสอง สองห้าสองสามค่ะพี่ๆไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะพี่ๆนะ เป็นเต่าหลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆเต่าหลวงพ่อหลิวค่ะ วัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆนะ วัดไร่แตงทองรุ่นมหาลาภค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรุ่นมหาลาภค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อหลิวค่ะ วัดไร่แตงทองค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นหลวงพ่อบุญค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อบุญค่ะ ด้านหลังค่ะ รุ่นมหามงคลค่ะพี่ๆนะ รุ่นมหามงคลค่ะ หอมสินค่ะพี่ๆ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ปลุกเสกโดย ท่านเจ้าคุณค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ในงานทอดผ้าป่าค่ะพี่ๆวัดอุ่มพุทธารามค่ะพี่ๆสองห้าหนึ่งสี่ค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งสี่ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ พระอาจารย์ขันค่ะพี่ๆนะ พระอาจารย์ขันค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดนกกระจาบค่ะพี่ๆนะ พระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไปกันต่อรายการสุดท้ายค่ะ เป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆนะ เป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกในงานผูกพันธสีมาค่ะ อำเภอภาษีเจริญค่ะพี่ๆกรุงเทพมหานครค่ะ สองห้าสามสองค่ะ พระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆนะ ค่ะพี่ๆถ้าวันนี้น้องพูดผิดพลาดไปประการใดนะคะ พี่ๆน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆเนาะถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ปล่อยให้ในราคาสามร้อยบาทค่ะ สี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับวันนี้ดวงใจพระเครื่องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะพี่ๆนะกราบสวัสดีค่ะ